จุดนี้ ห้าวัน ชะโดตายไปสี่ตัวครับ ที่ห้างลูกผสม ปลาทูหนักอยู่ที่เก้ากิโลนะครับ ปลาชะโด สี่กิโลอ่อนๆครับ ปลาชะโดสามกิโลสี่ขีดครับ หันหน้าครับหันหน้า เอาให้เละ นี่เลย อ๋อ ขึ้นนั่งยังไม่ถึงห้านาทีเลย เนี่ยเกตปิวว่อน อยู่ข้างๆกันเลยกับไม้ไผ่ที่ปักไว้ ตอนยิงปลาทู ไม่น่าจะเหลือครับ เป็นชะโดไซส์ประมาณสามโล น่าจะมีแค่ตัวเดียว เอาจริงๆชะโดตัวเนี้ยเป็ดนักล่าเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เจอแกตั้งแต่เมื่อวานละ เมื่อวานมาดู มาดู ปลาชะโดที่ ยิงไกลๆรัวๆพร้อมกันกับพานบอยเมื่อวาน ข่าวว่า คนขับแพล่องเล่าให้ฟังว่าเป็นชะโดสองบวก มีรูกระสุนสองนัด ที่หัว แต่ว่าเป็ดนักล่ามาไม่ทัน มีคนเก็บไปก่อน งมหากันไม่เจอปลาน่าจะแบบว่า ขยับ ปลาขยับ มีตัวเดียวมีตัวเดียว ก็ มาแล้วล่ะชาหน้ามีปลาซิวตอด อะ ทำไมทำไมถึงพูดว่า เห็นปลาชะโดตัวนี้ตั้งแต่เมื่อวานเดี๋ยวเล่าให้ฟังมาโอเคนะครับ ยิงตรงข้างเสาไม้ไผ่ที่ปักไว้วันก่อนเลย ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า ชะโดตัวเนี้ยเป็ดนักล่าเจอตั้งแต่เมื่อวาน เพราะว่าตอนมืดๆหลังจากที่ หลังจากที่ ไปตะเวนขับเรือแล้วก็เจอคนขับแพเล่าให้ฟังว่ามีชะโดลอยขึ้นมานะ นู้นตรง ตรงห้าง โอ้ไม่ค่อยชัดเลยอ๋ออ๋อนิ้วเออ ตรงห้างสูงสิบสี่เมตรอยู่ฝั่งโน้นเป็ดนักล่าไปนั่งช่วงหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ก็เจอแกขึ้นมาแอบจิบอยู่ อยู่แบบมุมๆเลย มองอยู่นานเลยไม่รู้ว่าเป็นปลาชะโด แกค่อยๆขึ้นมาจิบ ก็เห็นแล้วว่าเป็นปลาชะโด มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าแกจิบเสร็จแกก็ลงก็เลยเข้าใจว่าเป็นชะโดแน่นอน เป็ดนักล่าก็เลยมานั่งแต่เช้าเลยวันเนี้ย นั่งอยู่ที่ห้างสิบสี่เมตรประมาณสัก ยี่สิบนาที ก็ไม่เห็นไม่เห็นแกจิบก็เลยเปลี่ยนมานั่งที่ห้างลูกผสม อ่า นี่เลย จุดนี้เลยห้างลูกผสมเนี่ย ห้าวันตายไปแล้วสี่ตัว <laughs> ชะโดตายไปสี่ตัว มาเดี๋ยวลงไปงมกันโอเค
วันนี้มีแสงนะครับ เดี๋ยวพาลงไปดูภาพใต้น้ำกัน
ก็อย่างที่คิดเอาไว้นะครับ ขึ้นมาบนเรือเรียบร้อย น่าจะเป็นชะโดไซส์ประมาณสามโล อาจจะสามบวกหน่อยๆ หันหน้ามา จัดไปสามเม็ดโดนตรงไหนมั่งไม่รู้ไป <laughs> เดี๋ยวไปขึ้นตาชั่งแล้วก็ดูชัดๆว่า ตกลงแล้วโดนตรงไหนมั่งนะครับ โอเคโอเค จากพื้นที่ที่ยิงชะโด ตรงนี้ที่เป็ดนักล่าทำกอหญ้าเอาไว้นะครับ จุดนี้ ห้าวัน ชะโดตายไปสี่ตัวครับ ที่ห้างลูกผสม กอหญ้าก็เรียกว่าเพิ่มขนาดขยายขึ้นเรื่อยๆ ส่วนฝั่งตรงกันข้าม ที่เจอชะโดหลบอยู่เมื่อวานน่ะ คือพื้นที่ตรงเนี้ย มันจะมี มันจะมีกอหญ้าขนาดใหญ่แบบเนี้ยอยู่แค่สองจุดที่เราทำขึ้น อีกจุดหนึ่งก็อยู่โน่น ห่างออกไปประมาณสักหนึ่งกิโล อีกจุดหนึ่ง แต่ว่าพื้นที่เฉพาะเวิ้งน้ำหรือว่าตรง บริเวณอ่าวที่หน้าบ้านเป็ดนักล่ามันจะมีกอหญ้าลักษณะแบบนี้อยู่แค่สองกอ เฮ้ย มีดอกแครด้วย <laughs> ดูการเจริญเติบโตของแกนะครับมีต้นดอกแครสองต้นแล้วก็มีดอกเริ่มบานแล้วโอ้สุดยอด โอ้แกงส้มปลาชะโดใส่ดอกแครดีไหมเนี่ยเมนูเนี้ย <laughs> เออแล้วก็มีแพล่องหลายๆลำนะครับจอดอยู่ตรงนี้น่าจะประมาณ ประมาณ สองสี่หกเจ็ด แปดเก้าเก้าลำครับจอดอยู่ที่หน้าบ้านเป็ดนักล่าเก้าลำนะ เป็นวิวสวยๆครับวิวสวยๆ ฝั่งนี้ก็เป็นรีสอร์ท ก็จะมีชะโดว่ายเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาตัวไหนก็จะอยู่แค่ จุดที่เป็ดนักล่าทำขึ้นนี่แหละ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นภูมิทัศน์หรือว่าเป็น สิ่งแวดล้อมใต้น้ำที่ที่น่าอยู่อาศัยมากสำหรับปลา โดยการประเมินของเป็ดนักล่า ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ ก็อยู่อีกห้างหนึ่งแค่นั้น ไปโอเคโอเคครับ เดี๋ยวไปขึ้นตาชั่งกัน สามโลบวกบวกประมาณเนี้ย มาดูชะโดตัวนี้กันใกล้ๆนะครับ น่าจะอยู่ที่ สามบวก นัดแรกเป็นกระสุนที่ ที่ปลาหันหน้านะครับ นัดแรกเป็นการยิงชะโดหันหน้า โอ้ พันคมมาก นี่เลย กระสุนปักเข้าไปที่เหนือลูกตา ไม่มีรอยทะลุครับ นัดที่สองเนี่ย น่าจะเป็น น่าจะเป็นที่ที่ฝั่งนี้นะครับอันนี้อันนี้เป็นนัดที่สามนัดที่สามก็คือปลา ปลาหงายท้องแล้วก็ซ้ำลงไปอันนี้ขาเข้าอันนี้เป็นขาออก นัดที่สองน่าจะเป็นตัวนี้นะครับนัดที่สองน่าจะเป็นตัวนี้ ก็คือ กระสุนเข้าที่ ใต้อะไรใต้เหงือกเนี่ย ใต้เหงือกแล้วก็ ออกออกปากเลยทะลุออกปากเลย เดาว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสามโลหกครับ โอ้ตาชั่งอยู่โน่น ยังไม่ได้เตรียมตาชั่งเลย แป๊บหนึ่ง น่าจะอยู่ที่สามโลหก เดี๋ยวเปิดฝาตาชั่งด้วยจะได้เห็นกันชัดๆ เออ สามกิโลสี่ขีดครับ เดาผิดไปสองขีด โอเค อ่า สรุปแล้วห้าวันไม่ใช่ชะโดตายสี่ตัวนะครับห้าวันชะโดตายไปห้าตัวเพราะว่ามีชะโดตัวหนึ่งที่ที่หางมหากับพานบอยไม่เจอ ตัวนั้น คนขับแพเล่าให้ฟังว่า สองโลสองโลเศษเศษไม่ถึงสองโลครึ่ง เป็นชะโดตัวเล็ก ยิงไกลมากแล้วก็ปลาไม่ตายทันทีนะครับ กระสุนเข้าที่ กลางกลางกะโหลกนี่นัดหนึ่งแล้วก็อยู่แถวแถวลำตัว แถวลำตัวน่าจะเป็นกระสุนที่เป็ดนักล่ายิง ปลาก็ ฉลับฉลับไปตายจากจุดที่จมลง หาไม่เจอ เมื่อวานก็ลอย เพราะว่าไปไปนั่งดู ไปไปไปขับเรือหาไปขับเรือหาชะโดที่ ที่ยิงแล้วงมไม่เจอ ก็เลยไปนั่งช่วงรอบค่ำพระอาทิตย์ตกแล้วล่ะก็เห็น ชะโดสามโลสี่ตัวเนี้ยแกขึ้นมาหลบจิบอยู่แบบ มุมแคบๆเลย แทบจะมองไม่ออกว่าเป็นชะโดแต่พอพอเห็นเงาถอยหลังจมลงไปก็ก็ถึงเข้าใจเช้านี้ก็เลยไปนั่งแต่เช้าครับ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ครับ อยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ครับ ภาพสวยๆครับ ยิงชะโดมาให้ดูกันบ่อยๆเลยนะครับ ฝากกดติดตามใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับโอเค คลิปนี้จบที่ ปลาชะโดสามกิโลสี่ขีดครับ ขอบคุณครับ